ขอกราบพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายมากมายคือกระเทย ไม่นึกเลยว่าจะเกิดมาหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายกับบ่หลายเท่ากระเทย พวกกระเทยเขาจับกันเป็นกลุ่มวันไหนมาชุมนุมเขาสนุกจังเลย พวกกระเทยเขาไม่มีปัญหาเขาสนุกเฮฮาตามประสาของกระเทย เขาไม่เคยก่อกวนให้เป็นเหตุหากินไปนอกเขตก็ไม่มีเรื่องเลย เขาทำตัวเหมือนตัวเองเป็นหญิงแต่ว่าชีวิตจริงเขาไม่ใช่หญิงเขาคือกระเทย พวกกระเทยเขาอยู่กันเป็นแหล่งถ้าก็อยากมีแหงให้ไปหาพวกกระเทย พวกกระเทยจับเลี้ยงในอย่างเกาหลี ถ้าผู้ชายหน้าตาดีเลี้ยงในเกาหลีทุกวันเลย พวกกระเทยเขามากันเป็นหมู่กระเทยพระกระเทยครูมีอยู่มากเลย กระเทยเฒ่ากะแห่งมีเหลือหลายเฒ่าจนเขาเอิ้นยายกับว่าเฒ่าเป็นกระเทย บุญบ้านไหนก็แตกมาโถดโถดอยู่ข้างเมรุข้างโบสถ์เป็นกระเทยทั้งนั้นเลย พวกกระเทยบ่ย่านงูบ่ย่านผีพอก็มีหนีไปเบิดเลย บางคนเขาเอิ้นว่าอีแอดขี่มอเตอร์ไซค์ขาแหนบแนบเขาเอิ้นอีแอดทั้งนั้นเลยนางไก่ผู้ชายล่ะถ้าเป็นนางเสยเผลอระบายหำเลยเขาเรียกกระเทยกดดัน
มีคนถามมาเป็นกระเทยดีบอเป็นกระเทยกะดีดีได้ค่ะ เพราะมันบ่ได้สอบได้คือครู <laughs> ผู้ลังก็ถามมาเป็นงานอีกบอก็เป็นงานอีกเพราะเป็นกระเทยบ่ได้เปิดฟ้าอิชิตันใด <laughs> แต่อยากหัวเนาะค่ะ กระเทยเป็นเพศอ่อนแอ อย่าได้รังแกกระเทยได้ไหม ไปไซเป็นหยังจังพากันมอง เห็นพวกน้องๆเป็นแมงงองแงงหรือไง ได้โปรดสังคมเห็นใจ กระเทยนั้นไม่ใช่ใคร ก็ลูกหลานไทยคนไทยคือกันขอบคุณค่ะ